สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คือโจเซ่ร่างปีศาจระดับ เอส เอส อาร์ เข้ามานะฮะทุกคน ตัวที่คนรอคอยเนาะที่ทำให้ซอมบี้แมนกับฟินิกซ์แมนตก meta ได้เลยนะฮะทุกคน ผมคิดว่านะ ของวันที่หกกรกฎาคมฮะทุกคนเข้ามาแล้วเนาะระดับพิเศษด้วยลองสุ่มหนึ่งทีฮะลองดูเชิงไปก่อน เผื่อว่ามาได้ปั๊บเลย เออ <laughs> เออได้มาแล้วหนึ่งตัวไม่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 กลุ่มฟูบุกิเรามีชื่อเสียงแล้วดีใจด้วย <laughs> ฟูบุกิจัง โอเคมาโอ้โหตั๊กแตนโอ้โหตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย อืมแล้วนี้เฟลฮะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ <laughs> เจอเส้นเราไปสามมันก็มี skill ที่มันดีเหมือนกันนะฮะ skill มันก็โกงเหมือนกันนะนี่ฮะ skill แรกลูกเตะสามช่วงนะฮะโจมตีต่อเนื่องสามครั้งเป้าหมายและเดี่ยวสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีเก้าจุดเลยนะฮะ ถือว่าโคตรดีอ่ะปืนใหญ่ศูนย์สลายนะฮะทุกคนโจมตีเนื้อสามครั้งเนาะศัตรูทุกคนในแถวนะฮะสร้าง damage จากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเก้าจุดเนาะโอกาสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เป้าหมายเข้าสู่ฐานะสนามพลังเออเนี่ยแหละสนามพลังโคตรดีนะฮะทุกคนตัวแรกเนี่ยที่เข้ามา หนึ่งรอบเลยนะและมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายในแถวเดียวกันเนี่ยเข้าสู่สนามพลังฮะหนึ่งรอบแถมก่อนการเคลื่อนไหวได้รับ damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ถ้าผมอ่านเร็วหรืออ่านช้าไปคอมเมนต์บอกได้นะฮะผมจะได้ปรับปรุงเนาะ โอเค passive ฮะตอนหนึ่งถึงสายเลือดขั้นสูงเฮ้ยโอ้โหชื่อโคตรดีเลย หลังการเคลื่อนไหวของค่า เอช พี จะฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคนเมื่อศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่องจะดูดซับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ต่อเนื่องทันทีและสร้าง damage โบนัสต่อฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะฮะเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันทันทีมีผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะตลอดการต่อสู้หนึ่งครั้ง เพิ่ม เอช พี ถาวรกับตัวเอง ยี่สิบ จุดนะฮะถือว่าโกงนะอย่าลืมไปสุ่มกันนะทุกคนว่าตัวนี้ดี